ขอดูบัตรด้วยนะครับใจเย็นๆ
ขอทอง
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าดันนะอย่าดัน
ซีดีนะครับ ใครจะให้เซ็นวางซีดีเลยนะครับใครจะให้เซ็นวางซีดีเลยนะครับ
โอเค เชิญครับเชิญเลยครับ แฟนคลับน่ารักมากมาย
นะครับไม่ต้องเบียดกันนะครับตอนนี้เราจะให้เข้าทีละแถวอย่าเบียดกันนะครับขอร้องนะครับ
ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ
อย่าอาศัยช่วงชุลมุนนะครับเพราะว่าหลายท่านที่เขายืนรอมานานแล้วนะครับเราต้อง
ขอดูบัตรด้วยนะ
เตรียมบัตรกับเตรียมซีดีให้พร้อมนะครับ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอเคเข้าครับ
อย่าเบียดกันนะครับ
ดูบัตรมีค่า
เห็นใจคนที่เขารอมานานกว่าเรานะครับขอบคุณมากครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเอาบัตรครับบัตรขอดูบัตรหน่อยเข้าเลยครับเข้าเลย บัตรเหลืองมีค่านะฮะบัตรรับลายเซ็นมีค่านะครับ
เลยนะครับเราจะเซ็นเฉพาะแค่สติกเกอร์ด้านนอกนะครับไม่ต้องแกะมาให้ข้างในเราด้วยนะครับแค่แกะตัวพลาสติกออกก็พอนะครับ
ใจเย็นนะใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ อ่ะพอก่อนพอก่อนพอก่อน
ยื่นได้เลยนะครับ
พอก่อนพอก่อนเดี๋ยว
ใจเย็น นะครับใครที่อยากจะได้ในส่วนของลายเซ็นพร้อมกับซีดีเพลงเพราะๆจากทั้งแปดท่านนะครับยังสามารถเป็นเจ้าของได้นะครับราคาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับตอนนี้มีบูธจำหน่ายอยู่ที่ด้านข้าง